ต้องขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะเจ้า วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับบ้านใหม่เรือนงามหลังนี้เลยนะ คะ เพลงจบแล้วก็เสียงปรบมือหน่อยเจ้า โอ้ สงสัยกำลังนั่งก้มหน้าก้มตากินข้าวอยู่นะเจ้า วันนี้อาหารเป็นลำแท้นะเจ้ากับ ครัววิไลนะเจ้า อ่ะช่วงนี้เอามาฟังดนตรีจ้าๆกันไปก่อนสักรอบนะเจ้า อยากฟังเพลงอย่างไรอย่างก็ขอเอิ้นมาได้เลยนะเจ้าเดี๋ยวนักร้องห้องได้เขาจะจัดให้เลยนะ ขอเพลงเลยเจ้า ขอโทษที่ไม่เมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึก เมื่อเธอคิดกันในชีวิตคือการนอกใจเธอก็รู้ว่าฉัน ใจมันก็ไป เมื่อฉันไม่มีใคร คิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น
ไม่มีโฟนแม่น้องของพี่เพ
เธอกลับมา
ไม่มีเพ เราหน่อยเพร้านนี้พี่เพ
มันทรมาน ไม่อยากมองหน้าคน ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น เธอแค่เพียง ให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง ผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจ ฉันไม่ได้แค่คนแบบนั้น ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ตัดใจที่ตัวออกห่างรักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวไม่เกินจะพอ พรุ่งนี้ไม่มีชีวิตเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้เธอใจกว้างแค่ไหนมันก็ไม่พอ แต่ความหวัง รัก
โอ้ แบบโรยโรยโรย
ลอยลอยกับยาย ไอ้หนึ่ง ผู้ชาย
ใจไอ้หนึ่งยังไม่โรยยายหนึ่งเด้อ
และความเชื่อใจ
อันนี้แฟนเหรอ
ไม่ได้แค่คน
โอ้ยเมีย
เมี
ไอ้ไม่ใช่แฟนเนาะเมียนี่ลูก
กับเธอไม่ไหว
ลูกไอ้หนึ่งเหรอ
ตัดใจที่ตัว
ไอ้ตัวนี่ลูกไอ้หนึ่งเหรอ ก็ยังว่าเหมือนกัน ลูกน้องนี่ เรียกว่าเหมือนพ่อมันเหมือนพ่อมัน พ่อไม่สนิทกันแต่กี้นะ เราก่อนเลย
อ่ะขอบคุณค่ะ พบกับน้องสาวในทีมงานน้องท่านต่อไปเลยจ้า
จบไปครับจากน้องจุ๊บแจงเดินตะแคงเพราะว่าเท้าเธอเก็บ พบกับนักร้องสาวนามสกุลนางฟ้าไปแล้วเราจะนำพาทุกท่านไปพบกับนักร้องสาวร่างเล็กสเปคใจทอมดี้ ขยี้ใจพ่อบ้าน สาวสวยจาก สันปะคอยนะครับท่านนี้ อาชีพหลักของเธอมาธรรมดากลางวันนี่ขายขนมเส้นนะครับ กลางคืนนี่อาชีพเสริมเป็นนักร้องนะฮะ พบกับน้องสวย
ไม่โสด
<laughs> พบกับน้องสวยครับ นะฮะ
แล้วของใจก็มารอนะเจ้า
พบกับเสาไฟฟ้าไปแล้วมาพบกับร่างเล็กๆหลักกิโลพ่อนะครับ
หลักกิโล ไซส์มินินะคะ
ไซส์มินินะครับ
แล้วพวกมาสวย
ล้อเล่นล้อเล่นสวยครับท่านนี้ รูปร่างก็สวยส่วนชื่อก็ชื่อว่าน้องสวยนะครับเชิญพบกันเลยครับเชิญครับ
อยากจะ ไม่สู้ นอกจากที่รู้ใจหมดใจ อยากนอนอยากตื่น ทั้งวันนี้ที่ลูกนั้น มีเจ้าของหัวใจ ขอของไว้ นะ เปลี่ยนแต่ใส ได้แต่ ไม่อาจปาเราไม่เห็น สวัสดีค่ะที่สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับแสงตบมือที่มาพูดเลยนะจ๊ะเคยมาตบมือให้วันหน้ามาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้เพลงจ้าๆกันไปก่อนเพื่อฟังเพลงไหนจงแบงค์ซาวมาให้น้องๆก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าเขียนใส่กระดาษก็ได้นะคะ ฟังผลงานเพลงจ้าๆแห่งช่วงนึงก็แล้วกันนะคะ เคยห้ามใจอยู่ หลายครั้งหลายหน บ่อยากฝืนทนไปหาคนมีเจ้าของ แต่ใจยืนดังกำเดิมเลือกทางเป็นตัวสำรองยอมทนหล่นมองเป็นเงาความหลัง เพราะยังรักอยู่ พักกันหมดใจ สิทธิ์มีแค่ไหน บอกใจตัวเองทุกวัน แม้เท่าใดก็ตามก็เป็นมือที่สองเป็นคน หัวใจก็ได้ทำประกันเสียงให้ความรักถูกเล่น ของคนอื่นเขาตัวเขาเป็นหัวหน้าฟ้า มันแบ่งห้องมาเพราะความเอ็นดู สงสารเอาหัวใจยก ให้ห้องคอยฮักแฟนชาวบ้าน มีสุขแค่เพียงบางวัน สุขมันแค่บางเวลา บางครั้งวันวัน บางครั้งก็เหงา แค่เพียงชื่อนางสาวสัญชาติในสถานภาพส่วนตัว ยอมรับกับความปวดร้าวเพราะเขามันได้ทางเดิน รอวันหน้าที่ส่วนเกินตำแหน่งจะหมดวาระวันนั้น ของคนอื่นเขาตัวเขาเป็นหัวหน้าฟ้า มันแบ่งห้องมาเพราะความเอ็นดู สงสารเอาหัวใจยกให้ห้องคอยฮักแฟนชาวบ้าน มีสุขแค่เพียงบางวัน สุขมันแค่บางเวลา ของคนอื่นเขาตัวเขาเป็นหัวหน้าฟ้า มันแบ่งห้องมาเพราะความเอ็นดู สงสาร หัวใจ ให้ห้องคอยฮักแฟนชาวบ้าน มีสุขแค่เพียงบางวัน สมหวังแค่บางเวลา มีสุขแค่เพียงบางวัน สมหวังแค่บางเวลาขอบคุณเจ้า เจ้าขอบคุณ สาวสันกำแพงเจ้า ขอบคุณนะเจ้าสำหรับ นางจันดาวให้ใจขาวพี่แม่ก็เจ้า ขอบคุณสำหรับวันน้ำใจนะเจ้า ตั้งแต่ตอนกำลังสารในทีมงานกันแล้วกันค่ะ รุ่นนี้ไซส์เล็กๆมินิมินินะเจ้า
จบไปจากไซส์มินิขยี้ใจหนุ่มๆครับ น้องสวยน้องสวยนะครับพบกับน้องสาวท่านต่อไปครับเธอเป็นรองประธานนะครับ ชมรมโคนมอำเภอบ้านธินะครับ น้องกุ๊กไก่ชมัยพรอมรรัตนโกสินทร์โรงเรียนไทยลาทยามหาดิลก
ยาวไปหน่อย
น้ำถามรอบก็จะมาเหมือนเรา
แม่ยอมลำบากเพราะอยากให้ลูกสบาย เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ไม่ยอมอายต่อโชคชะตา ต้องนอนดึกตื่นเช้า รางวัลเอาใจลูกหาเรียนน้อยแรงด้วยราคาอาชีพแม่ค้า จึงต้องจำทน สู้ไปไม่บ่น อดทนเพื่อลูก มา แม่อยากเห็นใบปริญญา ที่แลกมาจากเหงื่อคนจน เห็นลูกโสด ใจแม่ก็สุขเหลือล้น ไม่ยอมให้ลูกอายคนอดทนหาเงินส่งเรียน สิ้นเดือนเหมือนดังกับแม่สิ้นใจ บางครั้งไม่พอใช้จ่ายยืมเงินรายวันหมุนเวียน แลกด้วยน้ำตา ถึงได้เงินมาเป็นค่าเรียนหวังว่าลูกคงภาคเพียรสมกับที่แม่ตั้งตา แม่คอยสานต่อนับตั้งแต่พ่อเจ้าจากไป โลกอย่าน้อยใจมองมันไปอย่าแค่ปัญหา อาจมีบางค เหนื่อยใจกับความแม่ว่าแม่คอยหอมใบปริญญาที่ลูกแม่ค้า วันนี้ทำได้ ขอบคุณเจ้าขอบคุณพี่น้องเชียงดาวนะเจ้าแล้วพี่น้องไอ้ยังห้าห้าว ไอ้ยังห้าห้าว ป้าไหนเอามาลองมันก่อน มา ตัวแงนเพราะตัวเองอาจจะไปก้มหน้าก้มตาประมาณปะที่ ขอบคุณสำหรับใบลองมานะเจ้าอันนี้คือตัวอย่างที่ดีเจ้าภาพร้องก็ละ ตัวมาได้นะเจ้า สิ้นเดือนเหมือนดังกับแม่ สิ้นใจ บางครั้งไม่พอใช้จ่ายยืมเงินรายวันหมุนเวียน แลกด้วยน้ำตา จึงได้เงินมาเป็นค่าเรียนหวังว่าลูกคงหาเพียร สมกับที่แม่ตั้งตา แม่คอยสานต่อ นับตั้งแต่พ่อเจ้า จากไป ลูกอย่าน้อยใจ มุ่งมั่นไปอย่าแพ้ปัญหา มีบางครั้งเหนื่อยใจกับความเววา แม่คอยหอมใบปริญญาที่ลูกหามา ซับน้ำตา ใจ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเสียงตบมือที่มอบให้นะคะเสียงตบมือคือกำลังใจนะเจ้าชื่นชอบผลงานเพลงใดแนะนำกัน
ยิ้มหน่อยเหรอยิ้มหน่อยเหรอ
วันนี้ ไปเจ้าแม่เลี้ยง ขอบคุณเจ้าขอบคุณ โอ้โทเหล็กหัวใจ แต่เดี๋ยวก่อนเนาะช่วงนี้เพลงจ้ากันก่อนเดี๋ยวสักหนึ่งผลงานเพลงก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการบนเวทีวันนี้ขอบคุณอาหารลำๆจากครัววิไลกันตัวเองนะเจ้าเพราะว่าตั้งหน้าเวทีหรือว่าตั้งหลังเวที กินเรียบร้อยกันแล้ว ค่อยๆกินนะเจ้า
ครับ
มันจะกัดต้อง
วันนี้เราจะประกาศครัววิไลทั้งคืนเพราะว่าทางเจ้าของครัวจ่ายซุยให้เราก็ช่วยแล้วนะครับ
คนใจพิเศษแล้วเนาะ
ครับผม
มีไหนเจ้า มาได้ก็เราใจคนเดียว
ไม่ได้เหมือนกันครับผมแจงเซลให้นะครับ
อ๋อ ขอบคุณเจ้าอะไรกันบ้างเนี่ยนำไปไหนละโอ้กลับมาสองใบเหลือใบเดียว ขอบคุณเจ้า ดีเจ้านักละ มันลำปรวยอันนี้พี่น้องตังใดเจ้าอย่างของห้าห้าน้องห้า ว่านกลางอ๋อขอบคุณเจ้า
บัลลังบัลรวยนะคะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าแม่น้องสาวฮอตเนอร์เพราะว่าน้องสาวยังมาใหญ่ตั้งมาเดียวประเดี๋ยวนี้ อยู่มากี่สิบปีแล้ว กำลัง19 ปีนี้แล้วเจ้า ยังมาใหญ่เตอใหญ่เตอโมอีละ มามีใครเลี้ยง เอามากระต่อสวัสดีเพลงกตีตะการพิธีกร สู่บนเวทีนะเจ้าสู่พิธีการ รู้สึกว่าจะได้ตีกันแล้วนะ ใจว่า เธอ คงไปเจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความรุนแรงมันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่บอกไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในเรือนชา ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเบา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจ ดี กับคนไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้ใจอยากหา เมื่อไรที่เธอ อยากนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมี รักเธอที่เคยสอน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันลอง บอกมาเลยตามตรง มีเรื่องจริงหรือฉันรักตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้หมดสนุกสนานกันแน่นอนกับทีมงานนะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะน้องสาวฉีดยากันวอเรียบร้อยค่ะไก่ใดนะเจ้า วันนี้หอบกระปุกออมสินมาตุย สันกาแฟค่ะสาขาสันกาแฟฟังได้หัวมาหน่อยนะเจ้า วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันลอง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอในเรื่องจริง
หันทีนะเจ้า หันทีมาใกล้ๆเอาไปซาวมาตัวเอง มาได้เสียภาษีมันหันมาชาตินะเจ้าเรียกกันขอบคุณเจ้าขอบคุณเสียงประมือกับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กันเลยนะคะ
ครับ นี่เธอเป็นรองประธานสหกรณ์โคนมของบ้านพีนะครับ
ใครเป็นคนแต่งตั้ง
อันนี้ชุดแรกมาได้นะครับชุดแรกนี่มา
เจ้า อันนี้เรียบร้อยอันนี้
ครึ่ง มาแบบครึ่งท่อน หมายถึงว่ามันแบะออกมาครึ่งท่อนครับ
อะไรมา
ชุดอื่นนี่จะเยอะกว่านี้สักนิดหนึ่ง
อ๋อมาช่วงแรกนี่เสาไฟฟ้าขึ้นก่อนนะเจ้า
ครับ ครับ
วันเดียวนี่ลักกิโลขึ้นทีหลัง
อย่าถอดรองเท้านะครับถ้าถอดรองเท้าได้ตุ๊กกี้อย่างไรอย่างนั้นเลยนะครับ
เอา งามเหลือหน่อยบอ
ขอบคุณน้องกุ๊กไก่ชมัยพรอมรรัตนโกสินทร์มหินทราธิยาบริโภคภพตุพระราชรณีบุรีลงปฐมจันทเวศมาที่ตะวัน
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าก็ได้ว่ากันช่วงใหม่ อ๋อ
ห้ามถามรอบนามสกุลจะเหมือนเดิมก่อนที่จะพิธีการครับผมอนุญาตจัดบทเพลงนี้ให้กับสาวสวยแห่งเชียงดาวเดินไปขอหลังเวทีพร้อมกับหอมแก้ม ไม่ได้หอมผมครับหอมนักร้องสาวพูด เล่น ผลงานเพลงนี้ครับหลังจบบทเพลงนี้เราจะเข้าสู่พิธีการนะครับมอบให้กับท่านที่กอดนอกผ้าปวกผ้าห่มนะครับช่วงนี้กอดข้างนอกได้นะครับเพราะอากาศมันร้อนนะครับแต่ช่วงเดินแล้วนี่ต้องกอดในผ้าห่มนะฮะเชิญครับ หลังจบบทเพลงนี้เดี๋ยวจะเรียนเชิญทางพิธีกรครับ มอบให้กับเชียงดาวนะครับนะฮะ พี่น้องหนองห้าอย่ายอมการนะครับ เธอแสนมายาปลุกเสน่หา ฉันมาตลอดอยู่ใกล้กันเธอทำอ่อนนอนพอฉันจะกอดเธอเสียอารมณ์ กอดได้เหมือนกันแต่ให้ฉันกอดนอกผ้าห่ม การลงทุนรักล่มจมเห็นผ้าห่มอยากเอาไปเผา หากใน รักกันก็บอกกับฉันมาเลยดีกว่าอย่าทำตัวกลัวกลัวกล้ากล้า ไปดึงเอาผ้ามาพลางกายเรา มันสุขหรือไรหรือว่าใจคิดถึงแฟนเก่ากิ่งก้านใบต้นรักงามเงา บนดอกเอาเชาพระเจ้าพาผม ครับผมมวยขึ้นเวที ยังไม่ทันทีทันต่อย ปฏิกาเธอมีเรียบร้อยฉันต้องคอยกลายเป็นมวยล้ม มวยฉันตัดไว้แต่เธอให้ขึ้นไปชกลุก เป้าหมายอยู่ในผ้าห่มฉันต้องตรงแพ้ กติกา นัดเจออีกวันผ้าห่มผืนนั้นฉันเอาไปซ่อน รอเธอเสียจนใจอ่อนไม่เห็นหน้าหล่อนมาตามสัญญา เธอโทรมาแจ้งว่าติดไฟแดงไม่ต้องคอยท่าแค่ เป็นลมชั่วชมแก้วตาดังชีวิตมา อยากลากระบอก รอบที่แล้วไปสีเขียว รอบนี้มาแล้วครับสีแดงจากเชียงดาว นึกว่าเชียงดาวจะมีแค่ใบเช้า แต่ว่าเชียงดาวก็มีใบน้อยมาก่อน รู้สึกดีใจ ขอบคุณนะครับ เธอแสงมารดาปลุกเสน่หาฉันมาตลอดอยู่ใกล้กันเธอตั้งอ่อนออดพอฉันจะกอดเธอเสียอารมณ์ กอดได้เหมือนกันแต่ฉันกอดนอกผ้าห่ม การลงทุนรักลมจม เห็นผ้าห่มอยากเอาไปเผา หากไม่รักกันก็บอกกับฉันไปเลยดีกว่า อีแม่ไปเช็ดขี้มูกมา